นิทานเรื่องม้าน้อยม้าใหญ่ค่ะ กับสตรอเบอรี่
อื้อฮือ
สตรอเบอรี่ราชีวันวันหนึ่งแก่มากๆแล้ว เป็นที่อยู่ของเจ้าแม่มดใจดี
อื้อฮือ
แล้วเจ้าแม่มดใจดี เขาขี่ไม้กวาด อันที่เก่าแก่ ไปไป ไปเก็บดอกไม้ให้คนอื่น คนก็ไม่เอาเกลียด เกลียดแม่มดใจดีมากๆ
โอ้ ทำไมอะคะ
ไม่รู้
น่าสงสารจังเลย แล้วยังไงต่อคะ
แล้วแม่มดใจดีก็ ร้องไห้ไงกลับบ้านไปหาคุณแม่ แล้วเรื่อง ที่ดีกับ แม่มดใจดี แม่ไปเอาดอกไม้ไปให้คนอื่นเขาก็เกลียดหนูอ่ะ
โอ้ เหรอคะ
ค่ะ
แล้วยังไงต่อคะ แล้ว
แล้วแล้วอย่างนี้ แม่บอกว่า อย่างนี้ โอ้พ่อจ้อย เอาตรงนี้
แม่ของเขาบอกว่ายังไงคะ
เอาไหม เป็นนางฟ้าไหม แม่จะมีชุดนางฟ้า เอาที่เอาที่ลูกบอก
ค่ะ แล้วยังไงต่อคะ
แล้ว แล้วแม่ก็ใส่ชุดนางฟ้าให้จบแล้ว
โอ้โฮ พอเป็นชุดนางฟ้าแล้วทุกคน เอาดอกไม้ที่เขาเอาไปให้ไหมคะ
เอา
โอ้โฮ
จบแล้ว
จบแล้วเหรอคะ
อยากฟังอ่ะ